สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Thunya Craft Studio นะคะ กับกระดานม้วนกระดาษเช่นเดิมใน EP 2 วันนี้นะคะ ก็จะมีอุปกรณ์ ง่ายๆนะคะ ก็คือ ไม้ม้วนกระดาษนะคะ แล้วก็มีอันพิเศษก็คือ อันที่เป็นปลายแหลมนะคะ ช่วยจัด กระดาษให้เรียบร้อย เข็มหมุดค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องใช้จิ้ม ในบนกระดานนะคะ กาวค่ะ กาวปากพิเศษนะคะ ปากแหลมนิดนึง ง่ายต่อการทำงานนะคะ ไม่เลอะ แล้ววันนี้เราจะใช้ กระดาษ 5 มิลค่ะ เป็นตัวอย่างในการทำ เชิญรับชมได้เลยค่ะ เรามาเริ่มต้นกันที่รูปหัวใจนะคะ พับกระดาษนะคะ ครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ม้วนค่ะ ม้วนด้าน หนึ่งก่อนนะคะ เข้าหาตัว หรือออกก็ได้ค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ ให้จนถึงเกือบตรงรอยพับนะคะ แล้วเราก็ใส่ลงไปในช่อง หัวใจ ใช้เข็มหมุดช่วยยึดไว้นะคะ จับ ให้มันเข้าล็อก ทำอีกข้างหนึ่งค่ะ เหมือนกัน หมุนเข้าหาตัวนะคะ หันไปทางที่มันจะเป็นหัวใจชนกัน ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆจับมันลงไปในกระดานล็อกไว้ มันจะมีขอบอยู่นิดๆค่ะ ปล่อยมือนะคะ แล้วก็ใช้เข็มหมุดจัด นิดๆก่อนค่ะ ว่าจะเอาให้มันชิดด้านบนหรือชิดตรงกลาง ก่อนที่เราจะติดกาวกันนะคะ ถ้ามันหลวมออกไปเราก็หมุนกลับเข้าไปได้นะคะ เราก็ใช้เข็มหมุดล็อกไว้ค่ะ กล้องอาจจะบังนิดหน่อยนะคะ เสร็จแล้วเราก็เอากาวค่ะ ถ้าไม่ถนัดนะคะ เราก็บีบใส่ ที่กระดานนิดนึงก็ได้ ถ้าบีบตรงๆแบบนี้ไม่สะดวกนะคะ แล้วเราก็ค่อยใช้เข็มเนี่ยป้าย ติดทีละนิดค่ะ ไม่ต้องรีบนะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านผิดนะคะ ก็จะเป็นการเห็นคราบกาวอยู่บ้าง แต่ทาให้ เยอะนิดนึงนะคะ จะได้ไม่หลุดออกมา ตอนที่เราดึงออกจากกระดานแล้ว เสร็จแล้วเราก็ปล่อยทิ้งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ จนกว่าชิ้นงานแห้งค่อยดึงออกมา มาต่อกันที่หัวใจแบบที่2นะคะ ที่อยู่ติดกัน ม้วนกระดาษเป็นกลมๆทั้งอันเลยค่ะ แต่อย่าเพิ่งติดกาวนะคะ เดี๋ยวเราจะ ปล่อย ให้คลายตัวอยู่ในช่องหัวใจ พอขนาดได้แล้ว เราก็เริ่มใช้เข็มหมุดล็อกงานไว้นะคะ ล็อกจากส่วนล่างก่อนก็ได้ที่เป็นมุมแหลมอะค่ะ แล้วเราก็กดยอดส่วนบนลงมาค่ะ ปักหมุดรอไว้ก่อนค่ะ ค่อยๆจัดแต่งทีละนิดนะคะ เอาเข็มหมุดล็อกไว้ ให้ได้แบบที่เราต้องการนะคะ ใช้เข็ม quilling ช่วยก็ได้ค่ะ เราก็กดยอดลงมานิดนึงให้มันเป็นปลายแหลม ไม่ต้องรีบนะคะ ค่อยๆทำ ช่องระหว่าง เส้นจะได้ดูสวยงาม เสร็จแล้วเราก็ติดกาวค่ะ ถ้าติดโดนเข็มหมุดก็ดึงเข็มหมุดออกมาเช็ดก่อนนะคะ แล้วก็ ล็อกกลับไปเหมือนเดิมนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวเข็มหมุดจะ พอเวลาแห้งแล้วเนี่ยเข็มหมุดมันจะดึงกระดาษออกมาด้วย ก็เลยต้องเช็ด อย่าให้กาวเลอะเข็มหมุดค่ะ แบบต่อไปนะคะ สามเหลี่ยม มาเริ่มกันเลยค่ะ เลือกกระดาษนะคะ แล้วก็มาม้วน กลมๆเหมือนเดิม ติดขอบหน่อยก็ได้ค่ะ แล้วเราก็ย้ายไปที่ สามเหลี่ยมนะคะ คราวนี้เราก็มาจับ ให้เข้ามุมก่อนค่ะ ใช้มือช่วยได้นะคะ ให้มันลงไป เข็มล็อกไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วดันที่เหลือ ให้ลงไป ใน ขอบร่องนะคะ จัดแต่งให้สวยงามตามชอบนะคะ แล้วเราก็ติดกาว ในจุดที่เขาชิดๆกันเนี่ยค่ะ มันจะได้ กลมๆมันจะได้คงอยู่ ด้านนี้เป็นด้านผิดนะคะ ติดกาวให้เยอะหน่อยก็ได้ค่ะ เวลาดึงออกมาแล้วมันจะได้ไม่หลุดนะคะ เสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งนะคะ อันต่อไปค่ะ เรามาทำวงรีกัน อันนี้ก็จะง่ายหน่อย ม้วนกระดาษค่ะ แล้วก็ปล่อยไว้ในช่องวงรีได้เลย ใช้นิ้วเขี่ยๆก็ได้นะคะ หรือว่าจะใช้เข็มช่วยก็ได้ ค่อยๆให้มันเต็มวงอะค่ะ สวยถูกใจแล้ว เราก็ล็อกไว้ด้วยกาวเช่นเดิมค่ะ ใช้เข็มหมุด ช่วยล็อกนะคะ ไม่ให้มัน ย้ายไปย้ายมาเนี่ย เราจะสามารถดึงได้เลยว่าจะเอาจุดศูนย์กลาง ของ กลมๆเนี่ยไว้ด้านไหน จะชิดริม จะไว้ตรงกลาง หรือจะลงล่างลงบนนี่แล้วแต่ลวดลายที่เราออกแบบมาได้เลย แล้วเราก็ทากาวล็อกไว้เลยนะคะ ถ้านิ้วมือเนี่ยเลอะกาวแล้วก็เช็ดเป็นระยะระยะนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยว กาวที่ติดมือเนี่ยจะติดกระดาษขึ้นมาด้วย ต่อไปเราจะมาต่อที่ครึ่งวงกลมนะคะ ก็ม้วนกระดาษเสร็จแล้วนะคะ เราก็ปล่อยลงไป ที่ช่องครึ่งวงกลมค่ะ ใช้ไม้แหลมนะคะ เขี่ยกระจายออกช้าๆ ถ้ามันคลายตัวเกินออกมาก็ม้วนใหม่ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้ามันสามารถลงได้เนี่ย ก็ล็อกไว้ได้เลย ก็ใช้เข็มหมุดล็อกเช่นเดิมค่ะ จัดระเบียบให้สวยงามนะคะ เอาจุดศูนย์กลางขึ้นไว้ข้างบนก็ได้ค่ะ แล้วก็ทากาวล็อกเอาไว้ ถ้ากาวเลอะเข็มหมุดมากๆก็ดึงเข็มหมุดออกมาเช็ดก่อนนะคะ ค่อยปักย้อนกลับลงไปใหม่ เพราะเวลาแห้งแล้วเนี่ย มันจะได้ไม่ติด กระดาษกับเข็มหมุดติดกันขึ้นมา ทิ้งไว้ให้แห้งสักพักนะคะ อย่าเพิ่งรีบเอาออกมาให้เขาเซ็ตตัวแห้งดีก่อน ไปต่อกันที่สี่เหลี่ยมเลยค่ะ ม้วนกระดาษเสร็จแล้วปล่อยลงไปในช่องนะคะ แล้วก็ค่อยๆล็อกทีละมุมค่ะ ให้ครบทั้ง4ด้าน ล็อกทั้ง4ด้านเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้เข็ม quilling นะคะ หรือเข็มหมุดก็ได้ เกลี่ยจัดระเบียบ ให้มีความเสมอสวยงาม แต่ถ้ามันไม่เสมอกันก็ไม่ต้องกังวลนะคะ งานศิลปะงาน handmade เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าจะต้อง เสมอกันตลอดไปนะคะ แล้วก็เช่นเดิมค่ะ เราก็ใช้กาวล็อกนะคะ ล็อกค่อยๆล็อกติดกันไว้นะคะ ในมุมที่กระดาษมันติดด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวพอมันแห้งเนี่ย มันก็จะยังคงสภาพอยู่แบบนั้น ก่อนที่เราจะไปติดกระดาษจริงๆ ในชิ้นงานใหญ่อีกที มาต่อกันที่หยดน้ำนะคะ อันนี้ก็จะเหมือนใน EP 1 นะคะ ถ้าใคร ยังไม่ได้ดูใน EP 1 ก็ ย้อนกลับขึ้นไปดูในสัญลักษณ์ตัว i ด้านบนได้นะคะ ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งที่สามารถทำได้ แต่อันนี้เราจะลองกับกระดานอันนี้ก่อน ค่ะ ปล่อยมันลงไปเหมือนเดิมค่ะ แล้วเราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ ค่อยๆกระจายมันออกมา เกลี่ยมันให้ตรงกรอบค่ะ การใช้กระดานก็จะดีตรงที่ว่ามันเป็นบล็อกนะคะ แล้วก็ขนาดเนี่ยมันก็จะ ใกล้เคียงกันหรือเท่ากันเลยนะคะ ทำให้ชิ้นงานต่างๆนะคะ ไซส์มันเท่ากัน อย่างถ้าเราจะทำดอกไม้เนี่ย กลีบดอกไม้ก็จะเท่ากันเลยค่ะ เลือกเอานะคะว่าจะเอาจุดศูนย์กลางเนี่ยอยู่ด้านล่างหรืออยู่ด้านบนนะคะ ก็ เอาเข็มหมุดยึดไว้ อย่างที่เราอยากได้เลยค่ะ แล้วก็เอากาวติดล็อกไว้เช่นเดิมนะคะ ถ้าเข็มหมุดก็ดึงเข็มหมุดออกมาเช็ดสักนิดนึงนะคะ แล้วก็ล็อกเอาไว้ค่ะ รอจนแห้งค่ะ แล้วเราก็จะมาแกะกันนะคะ มาดูชิ้นงานกันค่ะว่าสวยถูกใจหรือเปล่า สำหรับใครที่ชอบงานนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยค่ะ และถ้าไม่อยากพลาดทุกการติดตามก็คือกดกระดิ่งนั่นเอง ขอบคุณที่ตามรับชมนะคะ แล้วก็พบกันใหม่ใน EP 3 นะคะ ก็จะมีเทคนิคอีกอันหนึ่งนะคะ ที่จะมานำเสนอกัน สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ